ปัญหาทางธุรการ ถ้าหากเมนใหญ่และคุณสมบัติอื่นไม่ขัด ผมเห็นด้วยกับท่านอุตสาหกรรมจังหวัดนำเสนอก็คือว่า สิบสาม รายเนี่ยพวกเราอนุญาตในหลักการหรือเห็นชอบในหลักการว่าให้อนุญาต
ก็ก็เรียนให้ท่านทราบด้วยนะแต่ว่าปรัชญาในเรื่องของการออกอนุญาตนี่ก็คือเพื่อที่จะ
ย่อยร่อนแร่เว้นแต่เว้นแต่จะได้รับอนุญาตขุดหา
ด้านพลังงานนะรวมก็คือเรื่องของทองคำในส่วนของการดำเนินการที่จะทำยังไงให้ประชาชนผู้มีรายได้น้อย ได้เข้า เข้ามาสู่ในระบบของการอนุญาตนะครับเพราะว่าในส่วนของ
ส่วนของที่เป็นสามีภรรยาที่อยู่นอกเหนือ
ขยายออกมาทำให้เปิดพื้นที่ขุดต่ำ ไม่มีการที่ซึ่ง จะสูงกว่า ถ้าเขาไม่ดำเนินการอะไรก็ยังไม่มีสิทธิ์นะครับเรื่องเพราะว่าคำขอก็คือคำขอนะครับเพราะฉะนั้นโดยศักยภาพแหล่งแร่ตรงนี้มันก็จะมีถึงมันมีการ การเข้าไปทำกิจกรรมในเรื่องนี้มากขึ้นนะผมก็โดนผู้บังคับบัญชาโดยมีโทรสอบถามบอกอ้าว
ขอได้อะต้องมีคนถามคำถามนี้ต้องมีแน่นอนนะ ขอบคุณครับ
ตามกฎหมายนะครับ ในปีนี้ก็เป็นปีแรกอย่างที่ท่านผอ.
ให้คนนอกภูมิลำเนาเข้ามานี่ผมคิดว่าปัญหาก็จะเกิดขึ้นมาอีกนี่มันมีเคสที่วังแก้วเหมือนกันนะครับ คือ มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ มาเป็นสะใภ้ที่วังแก้วทะเลาะวิวาทมันจะเกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นนะครับ ก็ทางที่ดีนี่ผมว่า จะต้องมีทาง
ทำอะไรเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าเวลาคือกรมทรัพย์เดิมเนี่ยก็คือกรมเหมืองก็คือก่อนก่อนมีการปรับโครงสร้างก็คือกรมเดียวกันแต่พอพอ
เป็นคนอยู่นี่จริงเนี่ยเพราะอย่างนั้นมันจะมีการถ้าเกิดกรณีแรกขึ้นไปปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มมีคนต่างจังหวัดเข้ามาแล้ว คนต่างจังหวัดอาจจะมีพะเยาเข้ามาเชียงรายเชียงใหม่เข้ามาก็บอกอ๋อผมอยู่นี่นานแล้วเนี่ยแต่ความจริงเซ็นรับรองได้ด้านหลักรัฐศาสตร์แต่เราควรจะบันทึกว่าทำไมเพราะว่าอยู่ตามราชการอยู่แล้วแต่บางคนไม่ย้าย ครับไม่ย้ายภูมิลำเนาก็เลยบอกแล้วถามว่ามันก็มีสองที่นะครับแต่ทีนี้ในในกรณีเนี้ย มันเกิดปัญหาว่า
สำนักงานอุตสาหกรรมนะคะมันจะแย้งกัน และมันคงจะเป็นแนวทางหนึ่งที่เราจะ ร่วมกันว่าถ้ามีการ
เชิญท่านผอเชียงใหม่ครับ เห็นเห็นเห็นชอบไหมหรือท่านอยากมาแอวลำปางอีกรอบหนึ่ง
คือจริงๆแล้วผมก็ชี้แจงก่อนที่
เกี่ยวข้องนะครับ พร้อมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ ในอำเภอต้องตามระเบียบ และกฎหมายโดยสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดลำปางนะครับ ได้ ร่วมกับนะครับสำนักงานอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่นะครับ เพิ่มเติมมา แล้วก็อนุญาตจะได้ไม่ต้องเข้าในที่ประชุมครั้งต่อไปนะครับท่านรอง ส่วนราย
อัน โทษนะ อันที่หนึ่งเนี่ยบัตรหมดอายุเนี่ย เราไปเลือกตั้งสสยังได้เลย ใช่ไหมครับอันที่หนึ่งและระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการทะเบียนราษฎร บัตรหมดอายุเป็นการแสดงตัวบุคคลเนี่ยยังใช้ได้อยู่ อันนี้เป็นหลัก